มันเป็นไข้แล้วก็ไอบ้าง ก็กินยามันก็หาย แล้วลูกๆก็เลย บอกต้องไปตรวจ บังคับเลยไปตรวจผมก็เลยต้องไปตรวจผมจะมารู้ผลเมื่อวันที่สิบห้า ตอนสายๆเขาโทรบอกผมติดเชื้อนะ ติดเชื้อนะวันวันที่สิบสี่เย็นๆผมยังออกงานอยู่แล้วเพราะผมไม่รู้ว่าป่วยแล้วพอรู้ว่าป่วยปั๊บผมก็หยุดภรรยาผมก็รายงานไปยัง สาธารณสุขจังหวัด ผมไปสี่วันแรกเนี่ย นะครับทางโรงพยาบาลเขาก็ปรึกษาว่าเคสผมเนี่ยยังไงเพราะว่าเหมือนกับห้าสิบห้าสิบ จะใช้ยาแรงไหม ถ้าใช้ยาแรงก็เหมือนวัดดวง สี่วันแรกเนี่ย ผมทานอะไรไม่ได้เลย คุณหมอก็ให้อาหารทางสายยานะครับ ใส่มาในจมูกผม แล้วก็ ให้น้ำเกลือเรียกห้องพิเศษจำกัดไว้ผู้ป่วยอย่างนี้โดยเฉพาะครับ มันมองไม่เห็นเลยก็ ก็ไม่ได้เครียดอะไรครับก็ โทรทัศน์ก็ไม่อยากดูครับ ก็มี วิทยุฟังเพลง ลูกทุ่งไปพังๆนั่นเองครับแล้วก็นอนมั่งตื่นมั่งหลับมั่งแค่นั้นเองครับ ตื่นเช้าแม่บ้านก็มาทำความสะอาดแล้วก็พยาบาลก็ ต้องมาเจาะเลือด แล้วก็มา วัดความดัน วัดน้ำตาลนะครับก็เป็นกิจวัตรประจำวันต้องใช้โทรโทรศัพท์ถาม ว่าเป็นยังไงอาการยังไงแล้วก็ ก็เอาผลเนี่ยจากเจาะอะไรไปวิจารณ์แล้วก็ สามสี่วันก็แย่จมูกแย่ปากทีผมก็ตรวจถึงสามครั้งแล้วก็ถึงให้กลับลบสามครั้ง ต้องบอกตรงนะครับใครมาผม ยกมือไหว้ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ เรารักกันชอบกันครับก็ อย่านั่งติดกันเลยนะครับ ขอโทษนะครับก็นั่งคุยได้มีอะไรปรึกษาได้ทุกเรื่องแต่ขอให้นั่ง ห่างกันสัก สองเมตรนะครับแล้วก็ใส่แมสแล้วก็เยลเยลผมมีให้พร้อมหมด นะครับก็ขอให้คุยกันแบบ อะไรก็ได้แต่ต้องใส่ แมสนะฮะแล้วก็ทาเจล จะรอดพ้น จากติดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ เราต้องช่วยตัวเองเราก่อนเพื่อนครับ เพราะหนึ่ง ทำความสะอาด นะครับ ใช้เจลล้างมือถูมือให้เป็นชินเลยนะครับแล้วก็ใส่แมสแล้วพูดคุยกัน ห่างประมาณสักสองเมตรพวกเราจะปลอดภัยทุกคน เรา อย่าว่าหันหน้ากากเข้าหากันเลยนะครับเพราะ มันเป็นโรคที่เรามองไม่เห็น ตรงนี้ฝากพวกเราทุกๆคนด้วยนะครับ อย่าว่าเห็นแก่ตัวเลยนะครับ ทานข้าวไม่จำเป็นก็ อย่าทานด้วยกันนะครับมีอะไรก็สั่งมาทาน แบบว่า ตัวใครตัวเขาอย่าอย่าอย่าว่าเห็นแก่ตัวนะครับเพื่อความอยู่รอดของเราทุกคนให้มัน จืดจางไว้ก่อนแล้วถึงมาว่ากันใหม่ครับ ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ โรงพยาบาลนะครับสถาบันบำราศนราดูรนะครับ แล้วก็ทางแพทย์ทุกคนพยาบาลทุกคนพนักงานทุกคน ที่ดูแลอย่างดี